สนับสนุนโดย ดูช่อง HD ต้องกล่อง GMMZ HD Slim ช็อปสินค้าในสไตล์ศิลปิน fuseshops.com
สีสวยได้ โอเคตรงนี้นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องดูว่าลมเข้าหรือเปล่าแล้วก็ต้องดูด้วยว่าถูกด้านหรือเปล่า เข้าใจไหมไม่ยากเลยง่ายๆ
จะรุนแรงขนาดนั้นน่ะ เจ็บตายเลย กับกล้วยมันก็ทำได้ดิ ไอ้ย่า ทางที่ดีอ่ะกูว่า มึงไปซื้อมาหลายๆไซส์อ่ะแล้วไปลองของมึงอ่ะว่าไหนมันพอดีกับของมึงที่สุดมึงก็เอาอันนั้นแหละ เป็นมาตรฐานของมึง ถ้ามึงไปทำตามที่ตีมอทำกับกล้วยเนี่ย กูว่าเผลอๆมีน้ำตาไหลอ่ะ
เฮ้ยอะไรกันที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่
ผมรู้แล้วครับว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าผมอะ รอบคอบกว่านั้นเยอะ
โอ้โหย่า สมแล้วที่เป็นน้องกู
โอ้โห นี่ เดี๋ยวนี้มีสอนเพศศึกษาให้กันด้วยเหรอจ๊ะ ดีดีค่ะดีพี่สนับสนุน ว่าแต่จะไปไหนกันเหรอคะเนี่ย
ติมอร์นะคะจะมีเดทแรกกับผู้ชายที่แชทมานานมากแต่ไม่เคยเจอหน้าเลย excited มากๆเลยค่ะเพราะว่าทั้งเขาทั้ง entertain แล้วก็ attitude เข้ากันสุดๆ
ส่วนผมนะครับก็มีเรื่องสาสางกับไอโชว์มันนะครับ นั่นไง มาละ
เฮ้ยไปยัง มาป่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะเอ้ย เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขกับค่ำคืนนี้นะจ๊ะ ฉันมีความรู้สึกว่าคืนนี้จะต้องเป็นค่ำคืนที่ดีของทุกคนแน่นอนส่วนตัวฉันเองอ่ะจะขอไป birthday party กับแก๊งเพื่อนสาวเกสรพลาซ่าก่อนก็แล้วกันบ๊ายบาย
เดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้า
หาฟันป้า เฮ้ย ไปว่ะ
ไปดิ
เจอโห
อ้าวติมอ
อ้าวไปแซงมาที่นี่ด้วยเหรอคะเนี่ย
คือเพื่อนๆฉันเขาเลือกที่นี่แหละแต่นี่ฉันเพิ่งรู้ว่าที่นี่เขาบังคับให้ต้องเข้าไปเป็นคู่ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วหมอรองฮองยังไม่มาเหรอคะเนี่ย
คือ หมอเขาเพิ่ง cancel ฉันเมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้นนะคะป้า
จริงๆเมื่อกลางวันน่ะ ก็เหมือนเราจะเข้ากันได้หมดทุกอย่างตั้งแต่ชื่อไปจนถึงสัมผัสของมือเขาบนใบหน้าฉัน แต่เมื่อตะกี้ฉันเพิ่งทะเลาะกับเขาในไลน์เรื่องคนไทยมาจากทื่อเขาเอาไตหรือเปล่า คุณหมอเขาก็เลยไม่มาแล้ว
งานก็จะเข้ายังไงถ้าเกิดไม่มีคู่อะแล้วเพื่อนป้าอีกอะ
วันเกิดฉันปีนี้คงไม่สนุกแล้วล่ะติมอร์
คุณสัน ป้ายิบแซงคะเดี๋ยวป้ายิบแซงรอตรงนี้นะติมอต้องเข้าไปเจอคู่เดี๋ยวติมอก่อนเดี๋ยวติมอออกมาโอเคนะคะแป๊บนึงนะคะ
โหคนโคตรเยอะเลยว่ะ
เฮ้ย แต่เราต้องควงเข้างานเหมือนคู่อื่นๆจริงๆเหรอวะ
ไม่รู้วะ แต่ไม่งั้นแม่งไม่เชื่อว่าเราเป็นแฟนกันแง่เลยว่ะ ไอ้เชี่ยเอาแค่จับมือแล้วกัน
จะดีเหรอวะ
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งไม่เชื่อไง
เอาดิ
หรือว่าไป500จับวะ
เอ้าโชว์
เห็นไหม พี่บอกสุนีแล้วว่าสองคนนี้ มีอะไรมากกว่าที่เห็น
Welcome to the club ยินดีกับแกด้วยนะโชว์ ว่าแต่แก บอกแม่หรือยังคะ
อ๋อ บอกแล้ว แม่โอเคแม่โอเคครับแม่โอเค แม่
ก่อนจะเข้าไปร่วมงานปาร์ตี้นะครับเราอยากให้ทุกท่านมาร่วมสนุกเล่นเกมพิสูจน์ความรักกันครับ ด่านแรกของเราซอฟต์ๆนะครับก็คือในทุกๆเช้านะครับที่คุณตื่นมาเจอแฟนของคุณคุณจะทักทายแฟนของคุณอย่างไรแทนคำว่ารักครับ โอ้โห ข้างหลังนี่ ดูเป็นคู่ที่ดูเดือดเหลือเกินนะฮะแล้ว คู่หน้าครับคู่ข้างหลังเขาตบก้นกันแล้ว ยังไงครับ
โช
โอ้โห
ไอ้เชี่ย
มีจุ๊บกันเบาๆด้วยบางท่านก็ดูเหนียมอายมุ้งมิ้งกันนะครับ
นี่ปกติเช้าๆแค่หอมแก้มนะ
เอาละครับและเกมต่อไปนะครับเราจะมาเพิ่มอรรถรสของความรักให้มากยิ่งขึ้นครับ เกมนี้ไม่ยากครับเราจะให้คู่รักแต่ละคู่นะครับจับฉลากนะครับว่าได้ขนมอะไรไปกิน แล้วก็ขอย้ำนะครับว่าใช้ปากป้อนขนมกันให้หมดนะครับ
จะเล่นก่อน
เชิญเลยครับ นี่ครับ นี่เลยครับ โอ้โห โอ้โหเมามันกันเหลือเกิน
ขอโทษนะครับ
ครับ
ขอโทษ
แหม ห่วงผัวจริงนะคะ
แต่ผัวนางก็ดูดีจริงๆนะ
ครับ มาคู่นี้บ้างดีกว่าครับ เชิญครับ เอามานี่ครับ โอ้โห จัดให้ครับ นี่เลยครับ
เฮ้ยจริงดิวะ เอ้าแล้วมึงถอดเสื้อทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ตามอารมณ์เพื่อน
โอ้โห โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
กินเลยนิดนึงรักกัน
อ๋อรักกันนะ
เอาไปไหนแล้วนะ
เอาเชิญเลยครับ
เอ้าติมอ มานี้ด้วยเหรอ มาคนเดียวด้วยนะ
ฉันน่ะมารอผู้ชาย แต่ฉันจะต้องถามพวกแกมากกว่าว่ามาทำอะไรกันสองคนที่นี่เนี่ย แต่เซอร์ไพรส์มากเลยนะพวกป้ายิบแซงอ่ะแกก็นัดกับเพื่อนแกที่นี่เหมือนกัน
เฮ้ย ทุกคนอยู่ในงานนี้กันหมดเลยเหรอ
เออ ยกเว้นแต่ไอ้ไซย่า
โอ้ย
ส่วนนี่คือคุณสัน
คุณอาทิตย์นี่เอง
อุ้ย เนี่ยแบบที่มึงอ่ะให้คนเอาเสื้อไปโยนใส่โชว์
ทำไมปีนี้ อีฟแซงถึงมาคนเดียว
Peer pressure ชัด
คือผมกับแฟนเนี่ยมันไม่ได้รักกันเลยครับ